ในส่วนของงานแถลงข่าวนะคะสำหรับ ท่านไหนนะคะที่ยังไม่ได้รับประทานดื่มรับประทานกันอยู่นะคะเรียนเชิญที่แถลงนะคะ ในวันอาทิตย์ที่ 15 พฤศจิกายน 2563 ที่สวนนงนุชพัทยาค่ะที่มีพื้นที่กว่า 1,700 ไร่ และมีสวนสวยขำมากและก็ลำดับถัดไปค่ะขออนุญาตเรียนสมาคมผู้สื่อข่าวไทยทีวีสีช่อง3ภาคตะวันออกกล่าววัตถุประสงค์ขอเรียนเชิญค่ะ ท่านที่3นายวัชรพลสารสอนรองผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนายกสมาคมผู้สื่อข่าวไทยทีวีสีช่อง3ภาคตะวันออกกล่าววัตถุประสงค์ขออนุญาตเรียนเชิญค่ะ
ต้องขอขอบคุณท่านนายอำเภอสัตหีบท่านรองผอ.ททท.พัทยาแล้วก็ ชื่อเล่นนะคุณโจโจ้นะครับ วัตถุประสงค์ก็คือว่าที่ผ่านมาสมาคม ผู้สื่อข่าวช่อง3ภาคตะวันออก นั้น สร้าง ก่อตั้งมา ครบวันที่ 26 มิถุนาปีหน้าก็จะครบ 4 ปี นะครับ ส่วนในการจุดประสงค์ นะวัตถุประสงค์ในการจัดครั้งนี้ นะครับเนื่องจากว่าส่วนหนึ่ง ปัจจัยในสมาคมนะครับยังเหลือน้อย นะครับ แล้วก็ เคยเข้าไปช่วยเหลือเกี่ยวกับมอบทุนการศึกษา ต่างๆที่ผ่านมาฉะนั้นขณะนี้เงินสมาคมเหลือน้อยมากจะทำอะไรก็ทำไม่ได้ การเกิดขึ้นนะครับในสมาคมก็ลงมีมติว่าเราจะจัดวิ่ง นะครับ การกุศล นะครับทั้งสองวัตถุประสงค์ที่กล่าวไปเมื่อครู่นี้มาปรึกษาท่าน คุณธงชัย นะครับท่านก็ประสานกับท่านโจโจ้นะครับขออนุญาตเรียนเลยนะครับ ท่านก็รับปากว่า นะครับหักค่าใช้จ่ายแล้วเงินส่วนหนึ่งที่เหลือก็จะมอบให้กับ สมาคมนะครับเพื่อนำไปตามวัตถุประสงค์ ช่วยเหลือสมาชิก ในสมาคมหรือ คณะกรรมการนะครับอย่างเช่น นะครับที่เราเคย ทำมาขณะนี้มันก็ขาด นะครับ ส่วน การศึกษาของเด็กนะฮะต่อไปเรามีเงินขึ้นมา ของ ญาติของลูกของสมาชิกและกรรมการ นะครับเราสามารถช่วยเหลือได้บ้าง แล้วก็ เกิดแก่เจ็บตายสมมตินะครับป่วยไข้ขึ้นมาเนี่ยก็ยังเอาเงินจำนวนนี้เข้าไปช่วยเหลือจุนเจือ กับ ในสมาคมได้ แล้วก็ส่วนหนึ่งที่กล่าวมาสักครู่นี้นะครับ เคยมอบทุนการศึกษาที่นครนายกที่ จันทบุรีโรงเรียนนะครับ แล้วก็ที่โรงเรียนผินแก่นบ้านอำเภอที่ผ่านมา
ก็วันนี้นะครับก็ขอบคุณท่านนายกสมาคม นะครับภาคตะวันออกและก็แขกผู้เกียรติทุกท่านที่ นะครับกรุณาเลือกสวนนงนุชพัทยาซึ่งเป็นสวนนุชสวนพฤกษศาสตร์ ในจังหวัดชลบุรีที่มีชื่อเสียงนะครับ ระดับหนึ่งของโลก บริเวณสถานที่นี้นะครับ เมื่อมีการจัดวิ่งนะครับท่านจะได้รับความปลอดภัยจากการวิ่งแล้วก็ยังได้ชม นะครับสวนลอยฟ้าไดโนเสาร์ขนาดใหญ่สวนหินและ พฤกษศาสตร์อีกหลายประการก็ขอเชิญชวนพี่น้องจาก ทุกพื้นที่นะครับได้กรุณาสนับสนุนแล้วก็ขอต้อนรับทุกท่านในผู้สื่อข่าวภาคตะวันออกในครั้งนี้นะครับขอทุกท่าน มีความสุขในการวิ่งแล้วก็ได้
นะครับแล้วก็ทางท่านนายกสมาคมผู้สื่อข่าวไทยทีวีสีช่อง3แขกผู้มีเกียรติแล้วก็สื่อมวลชนทุกท่านนะครับ ในนามของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานพัทยานะครับก็รู้สึกยินดีนะครับที่ได้มีส่วนร่วมนะครับในการที่จะสนับสนุนการจัดกิจกรรมครั้งนี้นะครับซึ่งในส่วนของทท.เองมองว่านอกจากจะเป็นการจัดเพื่อเป็นสวัสดิการแก่สมาชิกของผู้สื่อข่าวแล้วก็ทำคุณประโยชน์ให้กับสังคมส่วนหนึ่งนะครับอีกส่วนหนึ่งทางการท่องเที่ยวก็มองว่ามันจะเป็นกิจกรรมที่สามารถกระตุ้นนะครับ เป็นอีเวนท์ที่เกิดในพื้นที่ของพัทยาชลบุรีและจะเป็นการกระตุ้นการท่องเที่ยวอีกรูปแบบหนึ่งจักรยานกอล์ฟหรือประเภทนี้ซึ่งชลบุรีพัทยามีความโดดเด่นแล้วก็ดังอยู่แล้วนะครับซึ่งในโอกาสที่ทางท่านนายกสมาคมผู้สื่อข่าวช่อง3เนี่ยได้จัดกิจกรรมเดินวิ่งการกุศลขึ้นที่สวนนงนุชนะครับทท.ก็มองว่า อย่างที่เรียนในเบื้องต้นนอกจากเป็นสวัสดิการแล้วก็เป็น เรื่องของการท่องเที่ยวเนี่ยเรามองว่า คนมาเที่ยวนะครับค่าใช้จ่ายต่อหัวนี่อยู่ประมาณ 2,500 ถึง 3,000 บาทของคนไทยนะครับดังนั้นเนี่ยคิดว่านักวิ่งที่มาร่วมกิจกรรมเองเนี่ยเรามีความพร้อมในเรื่องของโรงแรมที่พักเกือบ 80,000 ห้องนะครับที่สามารถรองรับนักท่องเที่ยวได้นี่เองก็ดีหรือบริเวณรอบเป็นซิลเวอร์เลค ตรงนี้ก็อีกเป็นจะกระจายนักท่องเที่ยวให้ไปท่องเที่ยวได้นอกจากนั้นนะครับอาหารที่อร่อยแล้วก็เป็นต้นตำรับของพื้นที่ที่จะได้ร่วมกิจกรรมทาง
กับเรียนท่านในอำเภอสัตหีบนะครับ ท่านรอง การท่องเที่ยวเมืองพัทยานะครับ ท่านนายก สมาคมผู้สื่อข่าวไทยทีวีสีช่อง3ภาคตะวันออกที่สวนนงนุชนั้นหลายๆท่านก็จะทราบว่าในหลายๆโซนนั้นก็จะเป็นสุดยอดของโลกได้รวมตัวกันอยู่ที่นี่ดังนั้นเส้นทางการวิ่งทั้งหมดนะครับก็จะผ่านจุดแลนด์มาร์คของสวนนงนุช หลายๆจุดนะครับจนครบทั้งหมดนะครับซึ่งการแข่งขันในครั้งนี้นะครับก็จะมีด้วยกัน2ระยะด้วยกันนั่นคือระยะ 4.3 นะครับกิโลเมตรแล้วก็ระยะ 8.3 กิโลเมตรค่อนข้างที่จะเหมาะสมนะครับสำหรับการออกกำลังกายแล้วก็เป็นกิจกรรมสำหรับครอบครัวนะครับโดยระยะไม่ไกลนัก แล้วก็ในส่วนต่างๆนั้นหลายๆท่านจะได้เก็บภาพถ่ายเก็บความประทับใจในทุกๆระยะกิโลเมตรนั้นนะครับตลอดเส้นทาง รวมทั้ง มี จุดที่หลายท่านต้องบอกว่าควรต้องมาวิ่งที่สวนนงนุชนะครับสำหรับช่องทางการสมัครนะครับเราเปิดที่ระบบลันลานะครับในเว็บลันลานั้นก็สามารถเข้าไปสมัครแล้วก็ เข้าไปกด ติดตามได้นะครับในเพจของงานนะครับนี้นะครับแล้วก็มอบรายได้เป็นการกุศลนะครับขอบคุณครับ
เนี่ยนะครับ หลักฐานหรือรายละเอียดที่ใช้ในการสมัครเนี่ยท่านสามารถใช้นะครับรายละเอียดตรงนี้ในการเข้าชมสวนนงนุชได้ตลอดทั้งวันเลยนะครับอันนี้ก็เป็น รายการที่สนับสนุนจากสวนนงนุชและก็ในพื้นที่อีกประการหนึ่งนะครับ
ค่ะและ
ขอบคุณครับ